ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นงาน เอ่อสีตะกอทอเชิงราชวัตรนะคะ พี่ๆค่ะ เรามาชมกันเป็นผืนแรกค่ะ ผืนนี้นะคะ พี่ๆค่ะ ท้องผ้าจะเป็นสีม่วงเม็ดมะปรางค่ะ ตัวลายท้องผ้าจะเป็นลายราชวัตรนะคะ ท้องผ้าจะเป็นลายเชิงริ้วบ้านไร่ค่ะ พี่ๆค่ะ สวยงามมากเชิงด้านล่างค่ะ สวยงามพริ้วมาก เหมาะแก่การเอ่อไปตัดสำเร็จสวยงามมากค่ะ ไปตัดเสื้อตัดผ้าถุงสวยมากค่ะ พี่ๆคะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ กดหนึ่งแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่สองนะคะพี่ๆคะเรายังอยู่ในงานสีตะโกราชวัตรเชิงลายบ้านไร่ค่ะท้องผ้านะคะจะเป็นลายราชวัตรค่ะพี่ๆคะตัวท้องผ้าตรงกลางจะเป็นเชเป็นลายบ้านไร่ค่ะเป็นสีเทาฟ้าค่ะพี่ๆคะสวยงามมากดูเชิงด้านล่างค่ะผ้าหนาทอแน่นค่ะเป็นงานผ้าไหมแท้ทอมือเอ่อจังหวัดสุรินทร์นะคะพี่ๆคะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้นะคะกดสองแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อค่ะเรายังอยู่ในงานผ้าไหมแท้ทอมือจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะเป็นงานสีตะกอทอราชวัตรเชิงลายบ้านไร่ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ท้องผ้าจะเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะพี่ๆค่ะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะเชิงผ้าด้านล่างค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากผ้าหนาทอแน่นพริ้วสวยงามค่ะพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้นะคะกดสามแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อผืนที่สี่นะคะผืนนี้เป็นสีม่วงโอรสค่ะพี่ๆค่ะสวยงามคลาสสิกผู้ดีมากๆเลยค่ะท้องผ้าจะเป็นลายราชวัตรค่ะพี่ๆค่ะดูผ้าตรงกลางนะคะเป็นเป็นเชิงบ้านไร่ค่ะพี่ๆดูเชิงสวยคลาสสิกมากๆเป็นสีม่วงผสมสีโอรสนะคะพี่ๆค่ะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรนะคะผ้าพริ้วหนาแน่นมากๆค่ะงานทอมือทุกขั้นตอนค่ะพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะคะกดสีแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อผืนที่ห้าค่ะผืนนี้เป็นสีฟ้าน้ำทะเลสวยงามมากค่ะพี่ๆคะท้องผ้าจะเป็นทอสีตะกอเชิงสีสีตะกอราชวัตรนะคะพี่ๆคะลายผ้าตรงกลางจะเป็นลายบ้านไร่ค่ะพี่ๆคะดูเชิงค่ะ ผ้าหนาทอแน่นมากๆค่ะงานทอมือทุกขั้นตอนการันตีได้เลยค่ะผ้าไหมแท้เมืองสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาเรียบร้อยค่ะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะกดห้าแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่หกผืนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะพี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานผ้าไหมแท้ทอมือเมืองสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้นะคะเป็นงานสีตะกอทอราชวัตรเชิงค่ะลายบ้านไร่ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นสีฟ้าค่ะเอ้ยขออภัยค่ะเป็นสีเทาเทาเชิงแดงสวยงามมากค่ะเทาคลาสสิกค่ะพี่ๆค่ะดูตรงเชิงดูตรงท้องผ้าค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากดูลายท้องผ้าราชวัตรสวยมากผ้าหนาทอแน่นค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้นะคะกดหกแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะหรือพี่ๆท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ